ตอนนี้เราอยู่ที่ปากน้ำกันตัง ก็จะเห็นได้ว่ามีเรือประมงสวยๆมากมายจอด เรียงรายกันอยู่นะครับ ทั้งซ้ายและขวา มีเรือน้ำมันด้วย ในลำนี้สวยๆแจ่มๆกันไปเลยครับ เดี๋ยวเรา ดู ด้านข้างกันบ้างนะครับ นี่ปากน้ำ กันตัง เรือปลาเก่งเวียนครับเรือหูเก่งธรรมดา สวยๆแจ่มๆกันไปเลย นี่ ดองปลาด้วยถาดนะครับ นี่ มีสะพานข้ามคลองกันตังด้วยนะครับ นี่ตอนนี้น้ำลงอยู่นะครับ
นั่นบวยบุ้ม
ครับตอนนี้น้ำก็ไหลลงอยู่นะครับ นี่ผมก็ยืนอยู่ข้างเรือเดินไปเดินมาไม่รู้จะทำอะไร <laughs> คนรักเรือก็มีแต่เรือนะครับ สวยๆแจ่มๆกันไปเลย ชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับหัวใจทองคำออนทัวร์ ตามติดชีวิตคนเรือได้ครับ ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ใครหลายๆคนคิดนะครับนี่ห้องเครื่องครับ K500 ครับ After Intercooler ถังน้ำมันแดง เครื่องปั่นไฟครับส่วนท้ายเรือครับ จะเห็นได้ว่ามีอวนดำออกทำการประมงหนึ่งลำแล้วนะครับ เขียว สดใส สีเขียวเหนียวซับ ได้ออกทำการประมงกันนะครับ วิ่งผ่านหน้าผ่านตาผมไปเลย โอเค โชคดีครับ หมานๆ ครับ